สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับ Money Hunter นะคะ ที่ร้าน The Moon Crypto and NFT Cafe ค่ะ แล้ววันนี้นะคะพิเศษมาก ๆ เลย Hunter ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์กับเจ้าของร้าน แล้วก็เจ้าของเพจชื่อดังที่ถ้าพูดชื่อไปแล้วเนี่ย ทุกคนต้องรู้จักอย่างแน่นอน จะเป็นยังไงไปพบกับเขาเลยค่ะ ขอสวัสดีคุณแชมป์ค่ะ
สวัสดีคร
อยากัให้คุณแชมป์แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
บ ครับผมก็ผมแชมป์นะครับชื่อจริงนายกิติทัศน์เบญจเจริญพัฒน์นะครับก็เป็นเจ้าของเพจ I Learn A Lot ครับ
ก็อย่างที่ทราบดีคุณแชมป์นี่ก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งที่คาเฟ่นี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เป็นคนที่มาช่วยดูตั้งแต่แรกๆตอนที่เริ่มตั้งเลยครับผม
เมื่อกี้เข้ามาแอบเห็นนี่ค่ะ บาร์ด้านหลังนี่เขียนว่า I learn a lot
ครับ
แสดงว่าคนเข้ามานี่จะต้องแบบ มีลุ้นว่าฉันจะได้เรียนอะไรแบบเรียนรู้อะไรที่นี่มากน้อยแค่ไหน
<laughs> ครับผม
ถ้าอย่างนั้นฮันเตอร์ขอสอบถามเกี่ยวกับคอนเซปต์แล้วกัน เพราะว่าเห็นบอกว่าทำตัวเพจเนี้ยมานานมากแล้ว อยากจะให้แชร์หน่อยว่าคอนเซปต์ของช่องของตัวเพจเนี้ยค่ะ อยากจะแชร์อะไรให้กับคนที่เข้ามาในเพจนี้ค่ะ
คือจริงๆต้องบอกว่าผมทำเพจเองเนี่ยไม่นานนะครับก็เมื่อมกราที่ผ่านมาเองนะครับต้นปีเนาะก็แต่ว่าทีเนี้ยตัวผมเองก็อยู่ในวงการมาค่อนข้างจะนานครับก็อยู่มาตั้งแต่ ช่วง 2017-2018 ที่ตลาดคริปโตมันมีการลงหนักๆอะไรแบบนั้นก็คืออยู่มาตลอดก็ค่อนข้างที่จะเห็นหลายๆหลายๆ cycle ช่วงที่ตลาดเงียบช่วงที่ตลาดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เห็นมาระดับหนึ่งครับก็เลย อยากจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าในปีเนี้ยที่ตลาดมันเป็นขาขึ้นใหญ่ๆเนาะเราเห็นว่ามีคนมือใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะเราก็เลยอยากจะทำในส่วนของเพจที่ให้ความรู้นะครับให้คนว่าเข้ามาเล่นยังไงไม่ให้ประมาทไม่ให้แบบว่าไป all in มั่วซั่วอะไรอย่างเงี้ยครับเราอยากจะให้ความรู้ตรงนั้นเข้ามาทำยังไงไม่ให้เสียเงินแบบ ที่มันไม่ควรจะเสีย
อ่าค่ะ
นะครับเราก็จะมีตรงนั้นสอนขึ้นมาเป็น basic ไว้
แล้วจากเพจเนี่ยได้ก้าวมาสู่คาเฟ่แบบนี้มีเป็น
ครับ
community คริปโต
ครับ
ชาว Moonian แบบนี้ค่ะ จุดเริ่มต้นที่แบบทำให้คุณแชมป์ได้อยากมาเปิดในคาเฟ่แบบนี้คืออะไรคะ
คือต้องบอกว่าอันนี้เนาะเรามองเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับผมเองเนาะไม่ได้คือต้องบอกว่าการที่เราสร้างคาเฟ่ขึ้นมาผมไม่ได้คาดหวังในเรื่องผลกำไรอะไรเยอะแต่เพียงแต่ว่าด้วยความที่เราเองเนาะเราทำสื่อออนไลน์เราก็จะมี community ที่เป็นออนไลน์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ไอ้ community ออนไลน์ของเรานะเราเห็นว่าเฮ้ยคนเนี่ยมันเข้ามาพูดคุยกันเยอะนะมันมีแลกเปลี่ยนข้อมูลอะไรกันแต่ว่าเราเองเนี่ยเราเป็นคนผมเป็นคนขี้เหงานะครับผมรู้สึกว่าใช่เรารู้สึกว่าเราอยากจะมีที่นะครับที่มันสามารถที่จะเรามาเจอหน้ากันจริงๆได้เรามาพบปะได้ครับใครที่เป็นแค่คนที่เคยอยู่ในออนไลน์สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้มัน
อ๋อเป็นคนขี้เหงา
เหมือนมันสามารถสื่อหรือถ่ายทอดความรู้หรือแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ดีกว่าที่จะอยู่แค่
อื
บนโลกตรงนั้นเวลาที่คุยอะไรที่มันอาจจะเป็นเรื่องที่จริงจังหรือสำคัญขึ้นมานิดนึงเรามีที่อะครับที่เจอหน้ากันแล้วคุยกันมันดูดีกว่านะมันค่อนข้างที่จะจบอะไรกันได้ง่ายกว่าครับ
ม อืม อ่ะนอกจากจะมีพื้นที่ให้ทุกคนมา sharing กันแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
การที่แบบมา face to face แบบเนี้ย
อืม
มันไม่เข้าใจปุ๊บมันก็ถามตอบกันได้เลย
ใช่
ตรงไหนทำไม่เป็นก็สอนจิ้มจิ้มกันได้เลยใช่ไหมคะ
ถูกครับถูกครับ
เห็นด้านทางโซนนู้นเห็นมีพื้นที่เป็นเวิร์กช็อปอันนี้ใช่โซนในการเรียนรู้ของ I Learn A Lot ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับก็จะเป็นบริเวณนั้นอันนี้จริงๆก็หลายๆคนครับทาง The Moon เองทาง พี่ๆที่ช่วยกันสร้างก็คือทางห้างซีคอนนะครับเขาก็ช่วยๆกันทำขึ้นมาเขาก็อยากจะผลักดันด้านคริปโตให้เต็มที่เหมือนกัน
ค่ะ อ๋อโอ้ยสงสัยต้องแวะมาที่นี่บ่อยๆแล้วค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
เห็นล่าสุดเนี่ยฮันเตอร์เข้าไปเช็คในเพจ Facebook เห็นมีคอร์สสอนเกี่ยวกับในเรื่องของการเทรดอ่านกราฟด้วยอันเนี้ยอยากให้ คุณแชมป์เนี่ยช่วยขยายความนิดนึงเพราะอันเนี้ยสนใจอยู่ค่ะอยากจะแบบเริ่มศึกษาดูค่ะ
ครับ ครับผมก็คืออย่างตัวคอร์สผมเองที่อยู่ในเพจ Facebook อะเนาะก็จะเป็นคอร์สที่สอนเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์กราฟ Technical Analysis ทั้งหมดเลยนะครับ Technical Analysis ก็คือการแบบว่าเนี่ยแหละเราดูจากราคาเราดูในเรื่องของพฤติกรรมราคาต่างๆดูเรื่องของจิตวิทยามวลชนนะครับว่าเนี่ยมันราคามันมีโอกาสแบบไหนบ้างต้องบอกว่าในคริปโตเองเนี่ยนะครับมันบางทีนะเราดูพื้นฐานเราดูกราฟเราดูตัววิแบบพื้นฐานของเหรียญอะไรอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยมันการที่เราดูกราฟช่วยมันจะส่งผลให้เราเนี่ยสามารถจะรู้ได้ว่าตัวไหนมันถูกมันแพงช่วงไหนมันควรจะเข้าไม่ควรเข้านะครับหรือว่าถ้าเกิดผิดแผนเนี่ยเราจะ
อืม
action ยังไงกับมันได้บ้างเพราะว่าตลาดเนี้ยมันค่อนข้างที่จะผันผวนมากๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้องบอกว่าเรื่องกราฟก็เป็นส่วนสำคัญมากๆเลยตลาดนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ อืมหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะเป็นสายถือยาวหรือว่าสายซิ่งควรจะวิเคราะห์กราฟแบบไหนด้วยไหมคะ
คือจริงๆได้หมดเลยครับคือจริงๆสายถือยาวบางทีก็การที่เราดูกราฟเป็นบ้างอย่างน้อยๆมันทำให้เรารู้ว่าช่วงเนี้ยมันของมันถูกหรือมันแพงนะครับเราอาจจะบางถือยาวบางทีเราก็ไม่อยากจะไปดอยมากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็คงอยากจะได้ในส่วน
อ๋อ อืม <laughs> นี่ก็เพิ่งลงจากดอยมาหมาดๆเหมือนกัน
ของเกณฑ์ที่มันดีที่สุดอะไรแบบนั้น
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันก็จะมีอย่างหลายๆเจ้าเนาะบางทีเขาก็แบบอาจจะบางคนชอบ DCA ก็คือการซื้อเฉลี่ยทุกเดือนอย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกันครับก็แต่ว่าอาจจะต้องดูเรื่องของเหรียญเป็นนิดนึงจะต้องเข้าไปวิเคราะห์ในเรื่องของ
อืม ทำได้เหมือน
white paper ของเหรียญเรื่องของข้อมูลเหรียญว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เหรียญ
อ่า
หลอกลวงนะมันเป็นเหรียญที่
อืมมีพื้นฐานที่ดีอ่า
อนาคตใช่มันจะดีจริงๆประมาณนั้นครับ
ใช่ก็อย่างคอร์สนี้ก็จะพูดถึงตัว tokenomics ของแต่ละเหรียญด้วยไหมคะ
ข้อนี้จะไม่พูดเลยครับข้อนี้จะเป็นแค่เรื่องการวิเคราะห์กราฟแบบเดียวเลย
อ๋อไม่พูดเลย อ๋อโอเคถ้าอย่างนั้นสำหรับผู้ที่เริ่มต้นสามารถเรียนได้ไหม
ได้ครับเป็นเรียนคือถ้าสนใจเรื่องของกราฟก็เรียนได้เลยแต่ถ้าเกิดสนใจในเรื่องของแบบเรื่องคริปโตเรื่องทั่วไปเรื่องอัปเดตข่าวสารนะครับอันนี้มันมีที่ช่องผมฟรีๆอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อมีให้ฟรีเลยนะคะก็ถ้าใครอยากจะไปเรียนรู้ก่อนก็ไปติดตามได้นะคะที่ช่อง
มีให้ฟรีอยู่แล้วครับ
I Learn A Lot แต่ถ้าใครอยากจะมาสายเทรดอ่านกราฟเนี่ยก็อย่าลืมมาดูคอร์สของคุณแชมป์ด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องกล่าวคำว่า Merry Christmas and Happy New Year ขอให้มีความสุขมากๆค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆมามอบให้คุณแชมป์ค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ับขอบคุณครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแชมป์มากนะคะ และสำหรับคลิปหน้าเนี่ย
ครับ
Hunter จะมารีวิวอะไรอีกสำหรับตัวเกี่ยวกับคริปโตก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ